สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ เกม DC Universe Online นะครับ ตอนนี้ครับระบบการเติมเงินนั้นได้เปิดให้ผู้เล่นสามารถที่จะเติมเงินเข้าในเกมได้แล้วนะครับ ดังนั้นครับในตอนนี้ครับเราก็เลยจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบ Marketplace ซึ่งเป็น ระบบเติมเงินของเกมนี้นั่นเองครับ เมื่อเติมเงินได้แล้วเนี่ยครับเชื่อว่าตอนนี้ผู้เล่นหลายคนก็ คงจะได้ใช้งานพวกระบบต่างๆในเกมมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นพวกระบบ เกี่ยวกับการฝากขายของนะครับ เป็นโบรกเกอร์นั่นเองครับ ซึ่งตอนแรกนั้นไม่สามารถใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าพออัป patch ใหม่แล้ว แล้วก็เปิดระบบเติมเงินแล้วครับ ระบบพวกนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วครับ หลายอย่างครับ พอเติมเงินได้แล้วก็สามารถที่จะใช้งานระบบในเกมได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพวกซื้อ Legendary การเพิ่มช่องเก็บของ การ ตั้งกิลอะไรต่างๆครับ มีเยอะแยะเลยครับ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะเน้นนะครับ เราจะไปดูในส่วนของ Marketplace นั่นเองครับ นี่ครับ Marketplace กด ESC ก็ได้ครับ แล้วก็เลื่อนไปที่เมนูรถเข็นนะครับ เราก็จะเจอกับ Marketplace นั่นเองครับ พอเรากดเข้าไปแล้ว Marketplace ครับ มันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ เหมือนจริงๆแล้วเหมือนกับระบบ Item Shop Item Mall เหมือนเกมอื่นนะครับ ทั่วไปครับ นี่ครับ พอเข้ามาแล้วครับ ส่วนบนนี่ จะมีส่วนของแถบแรกเมื่อกี้ครับ เป็นการซื้อ Legendary นะครับ ก็คือการทำ ID ให้เป็น ID Legendary นั่นเองครับ เป็นการ เช่าแบบรายเดือนนะครับ จ่ายแบบรายเดือน ซึ่ง Legendary ครับก็จะมีสิทธิพิเศษมากมายครับ ไม่ว่าจะการเข้าถึง DLC เพิ่มจำนวนช่องเก็บของ มีแจกของด้วย ตั้งลีกได้อะไรต่างๆครับ นี่ DLC มีกี่ตัวก็สามารถใช้งานได้เลยครับ เวลากดปั๊บมันก็จะให้เติมตังค์นะ ส่วนอันที่สองครับ แถบข้างบนอันที่สองเป็น Redeem ครับ อันนี้ก็คือ เอาไว้สำหรับให้ผู้เล่นมากรอกโค้ด ที่ได้จากกิจกรรมต่างๆนั่นเองครับ หรือว่าใครที่ซื้อ ชุด starter kit ไปนะครับใช่ครับ มี key ก็สามารถจะมาใส่โค้ดตรงนี้ได้ ส่วนด้านบนครับ อันสุดท้ายเป็นการเพิ่ม cash ครับ ก็คือการเติมเงินนั่นเอง เวลากดปั๊บมันก็จะให้ login แล้วก็เข้าสู่การเติมเงินต่อไปครับ ทีนี้ครับใน Marketplace เนี่ย มันมีฟีเจอร์ต่างๆ มากมายครับที่ผู้เล่นสามารถเข้ามาซื้อ นี่มีเยอะเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ละอันครับ อย่างอันแรกนะครับเป็น DLC ครับ นี่ DLC ตอนนี้ที่ มีใหม่ๆในเกมครับ ที่เป็นเนื้อเรื่องใหม่เป็นภารกิจเป็น mission ต่างๆครับ เราก็สามารถมาซื้องานกันได้นะครับ นี่แต่ถ้าเป็น Legendary ก็จะใช้ DLC พวกนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าใครไม่เป็นก็ มาซื้ออย่างนี้เอาก็ได้นะครับ นี่อันนี้เป็นโทเค็นอันที่2เป็นอัปเกรดครับ พวก ไอเทมต่างๆสำหรับอัปเกรดพวกอาวุธ พวก body อะไรพวกนี้ครับ movement นี่ มีเยอะครับ พวกเพชร ต่อมาเป็นไอเทมพื้นฐานครับ อันนี้ก็คือเป็นไอเทมที่สำหรับเอาไปติดตั้งไว้ในฐานของเรานะครับ ฐานหรือบ้านของเรานั่นเองครับ มีเป็นชุด พวกเครื่องต่างๆครับ เอาไปตั้งไว้ที่บ้านได้เลยครับก็นี่ไปลองไปดูกันครับว่าใครจะสนใจจะซื้ออันไหนบ้าง ต่อมาเป็น supply ครับ supply เนี่ยจะมี กุญแจนะครับ อย่างที่เห็นกุญแจสำหรับเอาไว้เปิดกล่อง Legendary สีส้มนะครับ ที่หลายคนงงนะครับว่า เอากุญแจมาจากไหนมาเปิดนะครับ ก็คือมาซื้อใน Marketplace นี้นั่นเองนะครับ กุญแจจะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ มีดอกเดียวแล้วก็ 5 ดอกด้วย Legend ครับ อันนี้เป็น Exobite นะครับ Exobite ของตัวละคร Legend ที่ผู้เล่นสามารถมาซื้อได้ครับ นี่มันก็มีชื่ออยู่ตามหลังอยู่แล้ว ต่อมาเป็นชุดสูทครับ ชุดสูทเนี่ยเปรียบเสมือนกับ เป็น แฟชั่นนะครับ เป็นชุดแฟชั่นเหมือนเกมอื่นแหละครับ นี่มีให้ลองด้วย กดดูตัวอย่างครับใครอยากเห็นอันไหนก็กดเข้าไปแล้วก็กดดูตัวอย่าง มันก็จะพาเรามาให้ดูนะครับ นี่ว่าชุด ที่เราซื้อมามันใส่แล้วเป็นยังไงครับ ถูกใจหรือเปล่าก็ลองไปเลือกซื้อกันดูได้ครับ ต่อมา style item ครับ style item นี้ก็เหมือนกันครับ เหมือนกับชุดแฟชั่นครับ กดดูแล้วก็มีให้ลองด้วย อันนี้จะเป็นชิ้น แต่เมื่อกี้สูทนี่ก็คือมาเป็นเซตนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นชิ้น นี่มีหมวก มีเสื้อเมื่อกี้ให้ดู สไตล์อาวุธก็มีครับ เปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของอาวุธที่ใช้ได้ครับ มันจะมีชื่อเซตอยู่ มีชื่อสไตล์อยู่ อันนี้ของผมเป็นปืนนะครับ ใช้ปืนอยู่ ดังนั้นพอเวลาเรากด เซตไม่ว่าเซตไหนเนี่ย มันก็จะเป็นปืน ให้ดูว่าปืนเป็นสีต่างๆ เป็นลวดลาย เป็นสไตล์ต่างๆ เป็นยังไง ถ้าใครใช้ดาบมันก็จะเปลี่ยนเป็นดาบ ใช้อย่างอื่นก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นครับ แต่ว่าลายจะคล้ายๆกันนะ ไปหาซื้อกันได้ นี่ สวยสวยเหมือนกันนะเนี่ย และสุดท้ายครับเป็น ของเล่นต่างๆนะครับ เป็นไอเทมพวกช่วยเหลือ ไอเทมใช้ในการต่อสู้อะไรพวกนี้กับพวกมินิเกมหรืออะไรต่างๆนานาครับ นี่ ลองเข้าไปดูกันได้ครับใน Marketplace ครับ หลักๆแล้วก็เป็นเหมือนกับระบบ item mall เหมือนเกมทั่วไปครับ แต่ว่ามี สมาชิก Membership นะครับ Legendary ให้มาซื้อกันด้วย ใครที่บ่นๆว่าระบบเติมตังค์ไม่เปิดสักทีนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปใช้งานกันได้แบบเต็มที่แล้วนะครับ นี่เพื่อที่จะเข้าถึง ฟีเจอร์ต่างๆในเกมได้มากขึ้นครับ ลองไปเปิดดูกันได้ครับ เมนูรถเข็นนะครับ Marketplace สนใจอันไหนก็อย่าลืมครับไปเติมตังค์ ซื้อกันได้นะครับ หน่วยเงินก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์หลักนะครับ เขามีบอกเอาไว้แล้วว่าเติมเท่าไหร่แปลงเป็นหน่วยเงินได้เท่าไหร่นะครับ นี่ เอาละครับ สำหรับเรื่อง Marketplace วันนี้ก็ คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเรามี อะไรมาให้ดูกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันได้ครับ ยังมีอีกเยอะครับเกมนี้รายละเอียดเยอะมาก ตอนนี้ขอตัวไปเก็บเลเวลก่อนแล้ว แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ